พระราชดำริว่าด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ความว่า การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐานคือ ความพอมี พอกิน พอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่เบื้องต้นก่อน โดยใช้วิธีการและอุปกรณ์ที่ประหยัด แต่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เมื่อได้พื้นฐานความมั่นคงพร้อมพอสมควร และปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้างค่อยเสริมความเจริญ และฐานะทางเศรษฐกิจที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไป
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธัญรัตน์แสงเดชค่ะ
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาวประกายแก้วโสผลค่ะ ซึ่งในวันนี้ดิฉันทั้งสองคนจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปพบกับการจัดการศึกษาโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่วิถีชีวิตที่ยั่งยืนของโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยาค่ะ
โรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 58 หมู่ 5 บ้านวารีรัตน์ ตำบลน้ำเกลี้ยง อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 28 ตั้งอยู่บนพื้นที่ 60 ไร่ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนดีใกล้บ้าน และโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 6 ตำบล ดังนี้ อำเภอน้ำเกลี้ยง ตำบลคูบ ตำบลน้ำเกลี้ยง ตำบลรุ่งระวี ตำบลละเอตำบลตองปิด อำเภอกันทรารมย์ ตำบลจาน ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ดิฉันทั้งสองคนจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปชมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยาเชิญค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็มาถึงตัวอย่างฐานเศรษฐกิจพอเพียงฐานแรกแล้วนะคะ ซึ่งฐานนี้ก็คือฐานปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะ ฐานนี้เป็นยังไงบ้างคะตี้
ก็นะคะเนื่องจากโรงเรียนของเรานะคะ สภาพแวดล้อมจะมีต้นไม้จำนวนมากนะคะ แล้วก็จะมีใบไม้มากด้วยค่ะ เราก็เลยแก้ปัญหานะคะ โดยการนำเศษใบไม้ที่มีอยู่นะคะ มาทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะ โดยผลผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพที่เราได้นะคะ เราก็จะนำไปใส่ต้นไม้พืชผักนะคะ ที่เราปลูกเองในโรงเรียนค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมฐานต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ฐานพลังงานสีเขียวแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ ว่าเขากำลังทำกิจกรรมอะไรค่ะไปกันค่ะ
เข้ามาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังทำกิจกรรมอะไรกันอยู่คะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังทำฐานอัดแท่งอยู่ค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมถึงเลือกทำฐานอัดแท่งล่ะคะ
ค่ะ โรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยาของเรามีเศษไม้กิ่งไม้วัชพืชเป็นจำนวนมากค่ะ เราจึงทำฐานอัดแท่งค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้มีอะไรบ้างคะ
มีถ่านกับน้ำส้มควันไม้ค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้นะคะ จะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรคะ
ถ่านแล้วก็นำไปเป็นเชื้อเพลิง ส่วนน้ำส้มควันไม้นะคะ ด้านครัวเรือนแล้วก็จะใช้รักษาแผลสดน้ำร้อนลวกและแผลไฟไหม้ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งฐานนี้นะคะก็เป็นฐานพลังงานสีเขียว และผลผลิตที่ได้นะคะ ก็จะเป็นถ่านและน้ำส้มควันไม้ค่ะ ซึ่งถ่านเราจะนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิง ส่วนน้ำส้มควันไม้เราจะนำไปใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตร ด้านปศุสัตว์และด้านครัวเรือนค่ะ
งั้นเราไปดูฐานต่อไปกันเลยดีกว่าไหมคะ
ดีค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ฐานพืชผักปลอดสารพิษชีวิตปลอดภัยกันแล้วค่ะ
ค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะกำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังถอนวัชพืชออกจากแปลงผักกาดกันอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วเมื่อผักโตเต็มที่แล้วจะนำผักพวกนี้ไปทำอะไรต่อคะ
ผักที่โตเต็มที่แล้วนะคะ พวกเราก็จะนำไปจำหน่ายในโรงอาหารของโรงเรียนของเรานะคะ ส่วนที่เหลือก็สามารถนำไปจำหน่ายในชุมชนและในท้องตลาดได้ค่ะ
ค่ะ นอกจากผักกาดนี้แล้วยังปลูกผักอะไรอีกบ้างคะ
ก็จะมีคะน้าแล้วก็ใบแมงลัก แล้วก็น้ำเต้าสวรรค์ค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็จะมีพริก บวบ หัวหอม แล้วก็ตะไคร้ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ซึ่งหอมแดงของเรานะคะ ก็ได้เก็บผลผลิตแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะสำหรับผักที่ปลูกในฐานนี้นะคะ ก็จะนำไปจำหน่ายนะคะ เป็นการสร้างรายได้ให้กับนักเรียนในโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยาแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ งั้นเราไปชมฐานต่อไปกันเลยดีกว่าไหมคะ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาอยู่ที่ฐานมะนาวในท่อซีเมนต์แล้วค่ะ
งั้นเราเข้าไปถามพี่กนกอ่อนข้างในกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กนกอ่อน
สวัสดีค่ะ
พวกเราทั้งสองคนเนี่ยค่ะ อยากรู้ว่าประโยชน์ที่ปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์มันมีประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็เพื่อบังคับให้มะนาวออกลูกในช่วงฤดูแล้งนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มะนาวราคาแพงค่ะ
ค่ะ แล้วมะนาวที่ได้จากการปลูกตรงนี้เนี่ย เราจะนำไปทำอะไรต่อคะ
ก็นำไปจำหน่ายในท้องตลาดนะคะ แล้วก็เราก็จะแปรรูปเป็นมะนาวแยมมะนาวนะคะ มะนาวแช่อิ่มแบบนี้นะคะ ก็น้ำปั่นมะนาวแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ งั้นเราไปดูฐานอื่นๆต่อไปกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ เราก็อยู่ที่ฐานพืชไร่ในชุมชนกันแล้วค่ะ
แป้งอยากรู้ไหมคะว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่
อยากรู้ค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ปลูกอะไรกันนะคะเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้นะคะกำลังปลูกข้าวโพดอยู่ค่ะ
แล้วปลูกเยอะแยะมากมายเงี้ย จะเอาไปทำอะไรกันเหรอคะ
ก็เอาไว้เพื่อจำหน่ายในโรงเรียนบริโภคให้กับนักเรียนค่ะ แล้วก็จำหน่ายในตลาดนอกโรงเรียนค่ะ
ค่ะ แล้วข้าวโพดเนี่ยค่ะต้องใช้เวลานานไหมคะกว่าที่จะสามารถเก็บผลผลิตได้
ก็นานอยู่ค่ะ ประมาณ 3 เดือนค่ะ
ก่อนที่จะมาปลูกข้าวโพดเนี่ยก่อนหน้านั้นปลูกอะไรมาก่อนคะ
อ๋อค่ะ ก็จะเป็นปลูกถั่วเขียวค่ะ ซึ่งได้เก็บผลผลิตไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาปลูกข้าวโพดค่ะ
แล้วมีการวางแผนไหมคะว่าเมื่อเก็บผลผลิตจากข้าวโพดแล้วจะปลูกอะไรต่อคะ
ก็ปลูกมันสำปะหลังค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ขอขอบคุณมากนะคะ งั้นแป้งเราไปฐานต่อไปกันเลยไหม
ดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับฐานนี้นะคะ ก็เป็นฐานตัวอย่างฐานสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะพาท่านผู้ชมมาชมในวันนี้ค่ะ
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ ตามไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้นอะไรคะเนี่ย
แก้วมังกรครับ
แล้วทำไมต้องเลือกปลูกแก้วมังกรด้วยอะคะ
ก็เพราะว่าแก้วมังกรเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะ สามารถเจริญเติบโตได้ดีกับทุกสภาพอากาศและที่สำคัญนะคะ โรงเรียนของเราเนี่ยก็มีพื้นที่ว่างพอที่จะนำแก้วมังกรเหล่านี้มาปลูกค่ะ และที่สำคัญนะคะ แก้วมังกรเนี่ยมีต้นทุนต่ำในการปลูกด้วยค่ะ
แล้วประโยชน์ของการปลูกแก้วมังกรเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับ นักเรียนและชุมชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปลูกแก้วมังกรนะครับ สามารถนำความรู้ที่ได้นะครับ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพ และนักเรียนชุมชนสามารถนำผลผลิตที่ได้ไปจำหน่าย และยังสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้อีกนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วที่เห็นปลูกอยู่ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณกี่ต้นคะ
58 ต้นครับ
เวลารดน้ำเนี่ยต้องรดตรงไหนมันคะ ต้อง แล้วเอาท่อไว้ทำไมอะคะ
สำหรับท่อนี้นะคะก็จะเป็นที่ให้แก้วมังกรเลื้อยขึ้นไปนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่รดน้ำนะคะลดลงมาตามท่อนี้นะคะ แล้วน้ำก็จะมากักเก็บอยู่ตรงปลายท่อค่ะ
แล้วเวลาใส่ปุ๋ยล่ะคะ ต้องใส่ตามท่อด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็จะขุดดินนะคะพรวนดินแล้วก็จะโรยปุ๋ยลงไปตามโคนท่อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานมานานกว่า 30 ปี เป็นแนวคิดที่ตั้งอยู่บนรากฐานของวัฒนธรรมไทย เป็นแนวทางการพัฒนาที่ตั้งบนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเอง ตลอดจนใช้ความรู้และคุณธรรม เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ที่สำคัญจะต้องมี สติ ปัญญา และความเพียร ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง
สำหรับศูนย์การเรียนรู้ทั้ง 6 ฐานนะคะ ที่ท่านผู้ชมได้ชมไปนั้นนะคะ ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากทั้ง 16 ฐานนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยานะคะ คาดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนะคะ ในการสร้างอาชีพ แล้วก็การส่งเสริมทักษะในการใช้ชีวิตค่ะ รวมทั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ ให้กับประชาชนในชุมชนนะคะ ซึ่งประชาชนในชุมชนนั้นสามารถเข้ามาเรียนรู้ฐานเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยาได้ค่ะ
ค่ะ รวมทั้งโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยามีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้จัดการศึกษาโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่วิถีชีวิตที่ยั่งยืนขึ้น เพื่อถวายเป็นพระราชสักการะแด่พระองค์ท่าน
โดยการพัฒนานักเรียนให้มีความสำนึกตระหนักในหน้าที่ที่รับผิดชอบ มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามพระราชดำรัสปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัวและประเทศชาติสืบไปค่ะ
ค่ะสำหรับการรายงานผลความก้าวหน้าของโครงการการจัดการศึกษา โดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่วิถีชีวิตที่ยั่งยืน ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ